แดดด้วยไงจุลินทรีย์มันขึ้นมากินไม่ได้ แต่ตรงไหนที่แบบเนี่ยมันรอดพ้นอ่ะ เนี่ย อันนี้คือขี้วัวแข็งๆอ่ะ เนี่ยที่พาหมักนะครับ ที่พาหมักที่พาทำ
เขาก็จะเริ่มโผล่พื้นดินมาเรื่อยๆนะครับ ใช้เวลาประมาณ 2 วันนะ
ก็จะ ฟึบไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ช่อง 2
เรียกว่า save พลังงานต่างๆ แล้วก็ให้มันตอบสนองในการทำงานได้ไวขึ้น
เป็นเมล็ดฟักทองที่ผมแบบ ทานไว้แล้วผมก็มาล้างแล้วก็ตากนะครับ
สำหรับเพื่อนๆที่สนใจทำน้ำหมักชีวภาพน้ำหมักปลาทะเลง่ายกว่าที่คิดครับ เพียงแค่ฉีกซองใส่ถังทำตามสูตรได้เลย ไม่ต้องปวดหัวในการหาวัตถุดิบอีกต่อไป สนใจสั่งซื้อได้ที่ @Fishhead99 ครับ
สวัสดีครับ ผมปอน Farming Thailand ปลูกให้ง่ายทำให้ง่ายชีวิตต้องไม่ยากนะครับ ในคลิปนี้จะพาทุกคนนะครับมาปลูกแตงโมเพื่อขายนะครับ แตงโมที่ผมปลูกเนี่ยจะเป็นแตงโมอินทรีย์นะครับหรือเรียกว่าออร์แกนิก ก็ให้เข้าใจง่ายๆนะครับ ผมจะทำปุ๋ยใช้เองนะครับ หรือหานะครับของที่ผมมีอยู่แล้วเนี่ยครับเพื่อมาผลิตเป็นผลไม้ที่เรียกว่าไม่มีสารเคมีตกค้างนะครับ หรือให้มันน้อยที่สุดคลีนที่สุดนะครับ เพื่อจำหน่ายเพื่อให้คนในนะครับชุมชนหรือว่าใกล้ๆผมนะครับ เข้ามาตัดเข้ามาซื้อนะครับ เพื่อกินนะอย่างน้อยมันก็จะเหมือนแบบ การกินพวกอาหารเสริม เพราะอะไรนะครับ โดยปกตินะครับ เราจะรู้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นผัก ผลไม้เนี่ยล้วนแล้วนะครับณปัจจุบันนะไม่เกี่ยวกับอดีตนะอดีตเนี่ย เราจะได้กินแบบแตงโมที่แบบเฮ้ย ทำไมออกเปรี้ยวๆหวานๆหอมๆลูกนี้เปรี้ยวลูกนี้หวานแล้วก็แบบเกิดขึ้นเองได้นะครับ แต่สมัยนี้ไม่ได้กินแน่นอนนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีการใช้ยานะครับ ไม่ว่าจะเป็น เคมีในเรื่องของการเชื้อรานะครับกันแบคทีเรียกันโรคและแมลงต่างๆนะครับ รวมถึงปุ๋ยที่จะใส่ลงไปเพื่อให้เร่งการเจริญเติบโต เพื่อให้ผลมันใหญ่นะครับ เป็นที่ต้องการของตลาด แต่ทุกคนก็จะรู้นะครับว่าทำอย่างเงี้ยมันทำได้ แต่มันก็จะมีผลข้างเคียงนะครับ ถ้าใส่มากเกิน limit เกินความปลอดภัยอะครับ ไม่ว่าจะเป็นฉีดยาเขาให้งด แต่ไม่งด เพราะว่าอะไรนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเข้าใจเกษตรกรนะ เพราะว่า ถ้าเขาไม่พ่นนะครับ เพื่อป้องกันเนี่ย ถ้า ก็คือสมมติว่ามันจะได้เก็บอยู่แล้ว100 ลูกอะ แต่ทีเนี้ยถ้าเราไม่พ่นเนี่ยครับ มันอาจจะเสี่ยงอาจจะเก็บได้แค่70 ลูก ถ้าเงินเขาหายเขาก็ยอมที่จะฉีดยาไป แล้วเขาก็ไม่ได้กินเองด้วยนะครับ เกษตรกรบางที่นะครับ อาจจะเก็บที่ฉีดยานิดหน่อยไว้กินเองนะครับ ส่วนที่ฉีดเต็มคาราเบลเนี่ย ก็ส่งจำหน่าย อันนี้มันก็พูดยากนะครับ มันก็พูดยากพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ว่ายังไงนะครับ แล้วฤดูนี้เป็นฤดูที่ร้อนจัดๆนะครับ ร้อนมากๆนะครับ กี่องศากันครับที่บ้านของพี่ๆเนาะ ที่นี่ก็ประมาณ 41-43 องศา ก็อยู่แล้วนะ 40-43 องศาแล้วกัน ก็สวิงอยู่ประมาณนี้ แต่ความรู้สึกนะครับ เหมือนซ้อมลงนรกอะครับ ก็ร้อนมาก นั่นแหละ แต่ทีเนี้ย ผมทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมานะครับ 1 ผมเคยทำอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของการปลูกแตงโมกลางแจ้ง โดยไม่ใช้สารเคมีนะครับ ส่วนในม้งเนี่ย ผมคิดว่าเมลอนเนี่ยตอบโจทย์นะครับ แต่แตงโมเนี่ย มันง่ายกว่าเมล่อนควรที่จะอยู่นอกโรงเรือนได้ อันนี้คือแนวคิดก่อนนะครับ เพราะว่าผมมีโรงเรือนเล็กๆเนี่ย2โรงเรือน ซึ่งวันนี้ก็จะพาไปดูด้วย นะฮะทีเนี้ย เราเคยทำมาแล้วทีเนี้ยมันจะ เรียกว่ายังคงคอนเซปต์ปลูกให้ง่ายทำให้ง่ายก็คือการจัดทำการจัดเตรียมเนี่ยให้มันง่ายที่สุดใช่ไหมแล้วก็ออกมาดีที่สุดนะครับ แต่มันจะได้ผลผลิตดีน้อยเนี่ยก็ลองติดตามรับชมนะครับ ยังไงใครอยากให้กำลังใจเนี่ยจะกดไลค์กดแชร์นะฮะหรือมาคอมเมนต์เนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นกำลังใจทั้งหมดนะครับก็ถือว่ามีการส่วนร่วมนะครับ ให้ผมแบบเรียกว่ามีกำลังใจที่จะนะครับทำสิ่งนี้ให้ทุกคนได้เห็น แต่ถ้ามันผิดพลาดนะครับ เราก็จะเห็นว่า มันผิดพลาดจากตรงไหนนะครับ แล้วรอบต่อไปเราก็จะมาเริ่มจากข้อผิดพลาดตรงนั้น แล้วก็มาแก้กันนะครับ จะเอาให้ได้นะครับ แล้วก็เป็น step นะเพื่อให้ทุกคนนะครับมีอาชีพ เพราะตรงนี้ผมจะปลูกเพื่อเป็นอาชีพ คือยังไงนะครับ ตรงนี้ผมจะเน้น ขายในพื้นที่สมมติวันนี้ผมตัด 7 วันเนี่ย ใครจะเข้ามาตัดมาชั่งแล้วก็เก็บไป เอาไปกิน เอาไปทานนะครับในราคาที่เรียกว่า ให้มัน ถูกที่สุดที่ผมสามารถ drop ราคาลงมาได้ในการปลูกพืชอินทรีย์นะครับ แล้วก็มันให้คุ้มค่า คนอื่นไปทำก็ให้มันมีกำไรบ้าง ให้มันมีค่าเหนื่อยบ้างนะครับ ตามความเหมาะสมเนาะอันนั้นก็จะมาคุยในเรื่องการตั้งราคาการขายเนี่ยใน step ต่อๆไปนะครับ แต่ทีเนี้ยเบื้องต้นเลยนะครับผมเริ่มที่จะไถเตรียมดินนะครับ รวมไปถึง มีการที่จะนำมูลสัตว์ที่ผมเลี้ยงเนี่ยเอามาใช้ แต่ถ้าใครไม่มีก็ ง่ายๆเลย คุณอาจจะซื้อภายในหมู่บ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ เพื่อคุณจะมีรายได้นะครับ step เนี้ยคุณสามารถ ทำเอง เพราะว่าของมันกินแล้วหมดไป แล้วเป็นที่ต้องการของตลาดมากๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นแบบผลไม้ที่ดีอะครับผลไม้ออร์แกนิกคือที่ดี แต่ว่ามันหากินยากแล้วก็ทำยากมากๆอ่ะในวันนี้นะครับก็จะพาทุกคนมาดูนะครับ ว่าผมทำยังไงบ้างในขั้นตอนแรกๆนะครับ แล้วก็จะเจออะไรบ้าง เพื่อนๆพี่ๆนะครับ สามารถพิมพ์นะครับ สนับสนุนผมหน่อยนะครับ เพื่อทักทายว่าเฮ้ยปอน อันเนี้ยพี่เคยทำมันไม่ดี อันเนี้ยทำแบบนี้สิมันจะดี ไล่เต่าแตงอย่างนี้สิมันจะดี เพี้ยอ่อนพี่มีวิธีนี้นะ ส่งมาบอกหน่อยนะครับ ส่งมาแบบเป็นสาธารณะนี่แหละ ให้ทุกคนได้เห็นแล้วก็ ลุยไปพร้อมๆกันนะครับ ยังไงก็ เป็นอีกสายหนึ่งที่ผมพยายามที่จะทำนะครับ และให้มันเป็นอาชีพ เพราะว่าถ้าผมทำเป็นต้นแบบได้ ทุกตำบลนะครับในประเทศไทยเนี่ยสามารถทำได้ตลอดทั้งปี ให้มันมีอาชีพมีพื้นที่นะครับ หรือจะปลูกไว้กินเนี่ยมันก็เป็นศาสตร์ที่เราจะแบบ อันนี้ด้วยกันแต่ต้องบอกเลยว่า เราทำงานเราถึงได้ตังค์นะครับ แต่มันเป็นอีกงานหนึ่งที่หลาย ๆ คนอาจจะชอบอาชีพนี้ นะครับ แล้วก็เป็นรายได้ที่เรียกว่าต้องดีนะครับ ต้องเลี้ยงตัวเองได้จริง ๆ นะครับอ่ะโอเค ไปเริ่มต้นกับการปลูกพืชในวันนี้นะครับ
เดี๋ยวพาเดินชมนะครับ หน้างานเนาะตอนนี้เป็นเวลาที่เหมาะมากที่จะมาชม เพราะว่ามันเป็นการเริ่มต้นเนาะ นะครับเห็นไหมครับ ตอนนี้ผมผสม นะครับ ตรงนี้มูลสัตว์แห้งนะครับเพิ่มเติม นะฮะแค่1กระสอบต่อช่องนะครับ3ช่องนี้ผมใช้ไปแค่3กระสอบแบบไม่ได้เต็มเนาะหนักประมาณ15ถึงไม่เกิน20กิโลแน่นอนนะครับ ก็ มันเป็นรอบที่3ที่4แล้วนะครับในการปรุงดินเพิ่มนะครับรอบแรกๆเนี่ยจะใส่2กระสอบต่อ1ช่องนะครับความยาวประมาณ5เมตร กว่าๆนะครับเพราะโรงเรือนเนี่ยมัน6เมตรนะครับเป็นโรงเรือนขนาดเล็กนะแต่เว้นไว้ประมาณสักตีไปเมตรนึงก็เหลือ5เมตรก็5เมตรนะครับ5เมตรแล้วความกว้างเนี่ย2อิฐบล็อกเนาะผมใช้แค่นี้แหละแตงโมนะครับผมจะปลูกตรงนู้นนะครับที่ผมเตรียมแปลงไว้นะครับเดี๋ยวแวะมาดูแปลงนี้หน่อยนึงนะฮะแปลงนี้จะเป็นแปลงที่ผมเรียกว่า1งานไว้กินนะครับ1งานไว้กินนะครับพืชหลักๆก็จะเป็นพวกกล้วยนะครับแล้วก็อันนี้ผมแต่งสาวมะเขือไปนะฮะเห็นไหมนี่ผมเริ่มเตรียมแปลงให้มันแบบเน้นขึ้น อันนั้นมะละกอนะครับต้นเตี้ยนะครับเดี๋ยวลูกดกเนาะ ส่วนเมนหลักก็จะเป็นกล้วยนะครับเนี่ยเห็นไหมเริ่มปลูกผมขุดจากกล้วยที่ผมมีอยู่ในแปลงอยู่แล้วทำมาปลูกเพื่อไม่ได้มีค่าต้นพันธุ์เลยนะครับนี่ ต้องขออภัยมากๆนะครับลมแรงมากนะก็จะเป็นช่องแรกนะครับเนี่ยก็จะฟึบไปอย่างนี้นะครับแล้วก็ช่อง2 3ตรงนี้นะครับมันจะมีข้อต่ออยู่แต่ว่าเดี๋ยวต่อเพิ่มนะครับเนี่ย4แถวนะครับแล้วก็ยาวไปอ่ะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับเดินมาดูวัตถุดิบที่ลดต้นทุนนะครับในเลย เป็นปุ๋ยของเรานะครับ เป็นปุ๋ยนี่เลยครับ
ของเรา
ตัวนี้นะครับจะไปปรุงดินเพื่อ ปลูกแตงโมนะครับนี่เลย ด้านในเนาะ ส่วนด้านหน้าก็หมักไว้ด้านหน้าก็มี นี่น่าจะเพียงพอนะครับแต่จะใช้ประมาณ1หลุม1ถ้วย นี่เลย อ่ะนี่นะครับเป็น ขี้วัวขี้ควายนะครับที่เราหมักไว้ครั้งก่อนๆนะครับที่ใส่ไอ้นมเปรี้ยวยาคูเนาะที่เป็นแบบก้อนแข็งๆนะครับฟันแทงไม่เข้าเนาะ นะครับเห็นไหมตรงที่เราหมัก เปลี่ยนไหมพี่น้อง เปลี่ยนไหม อันนี้ถ้าอยากแบบแล้วเย็นด้วยนะไม่ร้อนนะ ไม่ร้อนเลยนะทั้งที่อากาศร้อนแต่ว่าตอนนี้มันช่วงเย็นด้วยไงแต่ว่าจับดูเนี่ยไม่เย็นไม่ร้อนเลยนะครับรู้สึกเย็นด้วยซ้ำนะครับ เนี่ยพอเขามีไนโตรเจนนะครับเห็นไหม อันนี้คือส่วนที่แบบโดนหมักนะจริงๆนะครับมันก็จะอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยนะครับหญ้าขึ้นเขียวเลย คือหญ้าไม่มีแบบอาการแบบเหมือนมีแบบความร้อนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลือให้ดูอีกนะครับเนี่ย ที่ผมทำไว้นะอันนี้ไม่ได้รดน้ำเพิ่มเนาะพอมันแบบ เนี่ยเห็นไหมครับถ้าด้านบนเนี่ยใช่มันจะยังไม่ค่อยโดนเนี่ยมันจะยังแข็งอยู่แข็งปักเลยแต่ตรงไหนที่ มันต่ำลงมานะครับเนี่ย อันนี้แหละคือจุลินทรีย์นะครับที่เราแบบว่า จุลินทรีย์มันดียังไงทำให้ดินมันดียังไงนะครับ เห็นไหมจากแข็งๆที่เป็นก้อนๆแต่ทำไมด้านบน มันจึงไม่เนี่ยเพราะว่ามันไม่เหมาะสมเพราะมันโดนแดดด้วยไงจุลินทรีย์มันขึ้นมากินไม่ได้แต่ตรงไหนที่แบบเนี่ยมันรอดพ้นอ่ะ เนี่ยอันนี้คือขี้วัวแข็งๆอ่ะเนี่ยที่พาหมักนะครับที่พาหมักที่พาทำ นะครับเห็นตัวอย่างชัดเจนนะแต่มันต้องใช้ระยะเวลานะครับเห็นไหม แบบ นี่เลยนะครับผมก็จะหยอดไป หลุมละนิดหน่อยนะครับหลุมละนิดหน่อย หนึ่งรถเนี่ยมันไม่สุดเนาะมันเหลืออีกนิดนึงนะครับ เนี่ยอันนี้2คันแล้วนะครับที่ผมมาแบบหยอดใส่เนาะก็ระยะห่างก็ประมาณสัก50เซนนะครับโดยประมาณ หลังจากนี้นะครับผมจะใช้จอบหรือตัวคาดแบบนี้นะครับ เขา ให้มันอยู่ในดินนะครับ เพราะว่ามันจะได้นำไปใช้ได้ครับ นี่นะครับเราจะบ่มเมล็ดพันธุ์ไว้ในผ้าเปียกอย่างนี้นะครับทีเนี้ยมันจะมี ระบบรากงอกขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับและให้เข้าใจ นะครับแบบชัดๆเนาะ ตรงนี้นะครับเป็นส่วนของเมล็ดพันธุ์ใช่ไหมครับ ตรงนี้เป็นส่วนเมล็ดพันธุ์ทีเนี้ยนะครับในส่วนของระบบรากเนี่ยจะเป็นตั้งแต่ตรงนี้นะครับลงไปถึงตรงนี้ส่วนหลังจากนี้นะครับที่จะออกจากเมล็ดเนี่ยก็คือจะเป็นในส่วนของ ลำต้นนะครับแล้วก็ใบก็จะอยู่ในส่วนของนี้ครับของเมล็ดเนาะทีเนี้ยนะครับให้เรา นะครับนำวัสดุเพาะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพิษมอสนะครับหรือจะเป็นขุยมะพร้าวผสมปุ๋ยหมักนะครับในอัตราขุยมะพร้าว2ปุ๋ยหมัก1นะครับแล้วก็ร่อนเนี่ย ทีนี้เราก็เจาะนะครับใช้ไม้ตะเกียบเนี่ยเจาะเป็นรูแบบนี้นะครับ และให้ นำนะครับระบบ รากนะครับหย่อนลงไปแบบนี้ นี่ครับหย่อนลงไป เสร็จปุ๊บนะครับเราก็กลบนะครับให้เมล็ดพันธุ์นะครับ ลอยแบบนี้ได้นะครับไม่มีปัญหานะไม่ต้องกลบจนแน่นนะครับให้มีเมล็ดเนี่ยขึ้นได้เพราะว่าตามที่ผมบอกนะครับในส่วนที่เป็นรากคืออะไรนะครับลำต้นคืออะไรนะครับ ทีเนี้ย ตรงที่ ส่วนเนี้ยนะครับที่มันจุ่มลงไปในดินนิดนึงเนี่ยจะเป็นส่วนของลำต้นตามที่ผมบอกไปนะครับผมคิดว่าจะเข้าใจเลย ทีเนี้ยนะครับก็จะทำเหมือนกัน ถ้าจะกลบ เมล็ดลงไปแบบหมายถึงว่าในระบบรากที่มันยาวขนาดนี้นะครับถ้าจะกลบแค่บางนิดเดียวแบบนี้นะครับเพื่อจะให้เขาดันตัวเองขึ้นมาได้ นะครับแล้วก็จงหยอดให้เสร็จนะครับทีนี้ก็มาดูในขั้นตอนที่มันเจริญเติบโตกว่านี้อันนี้ผมให้เข้าใจแบบชัดๆเลย
ส่วนต้นแตงโมนะครับหลังจากที่เราหยอดเมล็ดไปเนี่ยเขาก็จะเริ่มโผล่พื้นดินมาเรื่อยๆนะครับใช้เวลาประมาณ2วันนะครับหลังจากที่มีรากงอกนะครับก็จะขึ้นประมาณนี้เดี๋ยววันนี้ก็จะเริ่มทยอยขึ้นกันหมดนะครับ ส่วนการดูแลตอนนี้ให้น้ำเปล่าเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะเริ่มให้น้ำหมักชีวภาพเป็นปลาทะเลไปเนี่ยครึ่งช้อนโต๊ะต่อน้ำ1ลิตรนะครับ
อาจจะให้วันนี้เลยก็ไม่ผิดนะครับ หรือวันพรุ่งนี้ก็ได้นะครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับก็พาทุกคนนะครับมาดูวิธีการสร้างรายได้นะครับ
ต้นประมาณนี้นะ
มาลุ้นไปด้วยกันว่ามันจะเป็นรายได้หรือเปล่านะครับ แล้วมันจะได้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็แปลงที่เราแบบปลูกไว้กินเนี่ยไว้เป็นแบบ คลังอาหารครอบครัวของเรานะครับ มันจะลดค่าใช้จ่ายได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่สำหรับใครที่อยากปลูกพืชเล็กๆน้อยๆนะครับ ตามมุมบ้านเดี๋ยวจะทำนะครับนำเสนอให้ดู แต่วันนี้ก็พาทุกคนนะครับมาดูคลิปวิดีโอดีๆนะครับ ร้อนมากนะครับ แต่ก็แบ่งเวลามาทำตอนเย็นนะครับ แล้วก็ผมทำตรงนี้เสร็จเดี๋ยวผมวันนี้มีเรียนด้วยนะครับ ก็จะมีเรียนการ เขียนรายงานนะครับ แต่ว่าเรื่องเกษตรนะครับ เรียนเนี่ยได้ A แหละ แต่ว่าไอ้พวกนี้นะครับ ก็สู้อยู่นะครับ ก็ลองเรียนมหาลัยดูนะครับเผื่อจะได้มีวุฒิการศึกษากับเขานะครับ แล้วก็ในเรื่องการเข้าใจกับการเกษตรเผื่อมีอะไรดีๆ จะได้มาแชร์ให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ลุงป้าน้าอานะครับ มารับรู้นะครับด้วยกัน แต่แนวทางการปลูกพืชผมก็จะเป็นการปลูกพืชโดยไม่ใช้สารเคมี ปลูกให้ง่าย เริ่มจะไม่ง่ายนะครับ <laughs> โอเค ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามมาถึงตรงนี้นะครับ ก็ยังไงคอมเมนต์ทักทายหน่อยนะครับ หรือว่าอากาศบ้านคุณร้อนหรือเปล่านะครับ ก็ลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ วันนี้ก็มีความสุขนะครับที่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบนะครับ ถึงจะไม่ได้ทำทั้งวันก็แบ่งเวลามาทำนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นไปด้วยกัน เจอกันใหม่ครั้งต่อไป สวัสดีครับ